มีปลั๊ก สำหรับชาร์จไฟบ้านมาให้ด้วยครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยครับ น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยผมว่าผู้หญิงใช้แจ๋วเลย คือน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หนักมากต้องบอกอย่างนี้ เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีของ เอ ดี เอ เอส นะครับ นั่นก็คือ Forward Collision Warning ครับ ระบบนี้ครับเบรกให้เองครับ คือเป็นการเบรกก่อนการชนนะฮะ จะมีสัญญาณต่างๆเตือนอยู่ที่หน้าจอครับ แล้วก็ หลังจากนั้นทำการ Autonomous Braking ครับ รถจะเบรกเองก่อนที่จะเกิดการชนนั่นเองครับ Stop and Go ที่ว่าถ้าข้างหน้าเขาเบรกหยุด รถเราเบรกหยุดตามด้วย และถ้าข้างหน้าเคลื่อนตัวนะครับ ประมาณไม่เกิน สาม วินาทีโดยทั่วไปนะครับ เราก็เคลื่อนตัวตามเข้าไปครับ อันนี้คือการทำงานกึ่งกึ่ง autopilot แล้วครับ ที่มาอยู่ใน ISUZU MU-X สองพันยี่สิบ คันนี้ครับ เทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่าครั้งนี้ Isuzu ไม่กักอะไรเลย สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ AutoMotorThailand ครับ วันนี้มีรถเด็ดๆจาก Isuzu ครับ รถเอนกประสงค์รุ่นล่าสุดของเขาครับ ISUZU MU-X สองพันยี่สิบ ครับ วันนี้นะฮะ จะมีการทดสอบครั้งแรกในโลกเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆนะครับ เพื่อทดลองระบบต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชม แต่ก่อนหน้าที่จะไปทำการทดสอบกันครับ เดี๋ยวผมรีวิวรอบๆคันให้ดูก่อนครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงใหม่ในครั้งนี้นะครับ มีอะไรใหม่บ้างครับ ก่อนที่จะไปถึงการรีวิวรถเพื่อจะพาทุกท่านไปทดสอบนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยกับ AutoMotorThailand นะครับ หรือรับฟังข่าวสารเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ AutoMotorThailand และ Facebook Page AutoMotorThailand ครับ ความใหม่สดของเขาครับต้องบอกว่าเป็น Facelift ใหม่ทั้งหมดนะครับ คือเรียกว่าเป็นรุ่นใหม่ เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของขุมพลังเครื่องยนต์นั้นนะฮะจะใช้ร่วมกับ ดี แม็กซ์ ซึ่งเป็นทางของ Isuzu เขาอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้ การดีไซน์ครั้งใหม่ครับ ความโดดเด่นมาจากตัวกระจังหน้าของนี้นะฮะ เขามีการเนี่ยครับ คือถ้าพูดโดยรวมแล้วเนี่ยถ้ารุ่นก่อนหน้าของ MU-X นะฮะมันจะเป็นหน้าที่ใหญ่กว่านี้ หน้าที่กว้างกว่านี้ แต่ตอนนี้เขาปรับใหม่ให้มันมีความเรียวมากขึ้น แล้วก็ตัวโคมไฟหน้านะครับเป็น signature ของเขาเลยนะฮะไฟข้างในเนี่ยเขาใช้เป็นรูปแบบของ Bi-L อี ดี ครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับมีระบบที่ชื่อว่า เอ ดี เอ เอส ครับ เอ ดี เอ เอส จะเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของ Isuzu ที่รวมหลาย ๆ เทคโนโลยีไว้ด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่านอกจาก พี พี วี นะครับ เอส ยู วี หรูมียังไงนะครับ พี พี วี คันนี้มีแบบนั้น Lane Departure เตือนก่อนการชนเบรกอัตโนมัติ ทุกอย่างมีให้หมด รวมถึง Adaptive Cruise Control ที่พิเศษกว่าคู่แข่งตรงที่ว่าเขามีระบบ Stop and Go ให้ด้วยนะครับ Stop and Go คืออะไรในกรณีที่เบรกหยุดสนิทนะครับ ข้างหน้าเคลื่อนตัวไป MU-X เคลื่อนตัวตามคันหน้าครับ เกือบจะเป็นการขับขี่ในรูปแบบของกึ่ง autopilot แล้วนะฮะ ก็คือตามรถคันหน้าไปเรื่อยๆ นั่นเองครับ ในส่วนของระบบ เอ ดี เอ เอส ที่ว่านะครับจะมีการประมวลผลนะจากกล้องคู่หน้าที่อยู่บริเวณกระจกนั่นเองครับ แล้วก็มีทั้งเรดาร์กับเซ็นเซอร์อีกหลายๆ จุดรอบๆคันนะครับ ตรงนี้เป็นตัวที่จะเตือนเข้ามาให้ระบบต่างๆเป็นตัวทำงาน หรือเป็นตัวประมวลผลก่อนที่จะส่งหน้าที่ไปให้ระบบต่างๆ นั่นเองครับ ISUZU MU-X สองพันยี่สิบ นะครับเขาแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกัน ความแตกต่างจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยถ้ามองผิวเผินนี่แทบจะไม่แตกต่างกันสักรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มที่รูปลักษณ์มันก่อนแล้วกันนะครับ จากข้างหน้าที่เขามีความเรียวมากยิ่งขึ้น พอมาถึงบริเวณเสา C ครับ มีการตัดลาดเทของเส้นสายด้านข้างนะครับทำให้มันดู คือดูมีใหญ่โตมากขึ้นด้วย ดูในเรื่องของ aerodynamic ที่เป็นการเชื่อมต่อของเส้นสายได้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลัง แอล อี ดี ถูกใช้ไว้ทั้งหมดนะครับในกรอบไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรก ใช้ แอล อี ดี ทั้งหมดครับ แล้วก็ในส่วนของโลโก้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมจำรุ่นเดิมได้ว่าเป็นยังไงนะครับ เดิมทีแล้วเนี่ย MU-X ในก่อนที่จะเป็นโมเดลนี้นะครับ ไฟท้ายเขาจะกว้าง แต่ตรงนี้จะเรียวขึ้น แล้วก็ตัวโลโก้นะครับจะอยู่ต่ำกว่านี้ไม่ได้อยู่บริเวณกลางนี้ครับ เขาเอามาไว้บริเวณกลางนี้ก็ดูมุมมองดีไปอีกรูปแบบ ณ ปัจจุบันนี้ครับ
แล้วเดี๋ยวเรา
Isuzu ไม่มีกั๊กอะไรในเรื่องของระบบต่างๆนะครับ ยัดมาให้เต็มเหนือกว่าคู่แข่งมากๆนะฮะ หลายๆตัวเนี่ยสู้กันนี้ไม่ได้
นะคะบรรยากาศ
แต่ถ้าเกิดว่าย้อนไปเมื่อก่อนนี้แค่ระบบแอร์เนี่ย Isuzu ไม่มีมาให้ต้องลูกค้าต้องซื้อเพิ่ม แต่วันนี้ยัดมาให้เพียบเลยคำว่าเพียบที่ว่าเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อว่าข้างในนั้นนะครับ มีรูปลักษณ์การตกแต่งการดีไซน์ยังไงครับ โอ้โห สีภายในครับ เขาบอกว่าเป็นสี Saddle Brown นะครับ ก็คือเป็นออกเป็นโทนน้ำตาลครับ แล้วก็ภายในเบาะคู่หน้าเนี่ย จะเป็นเบาะที่มีระบบ Cool Max หมายถึงว่าจะช่วยการนำความร้อนออกจากตัวเบาะนะครับ เพราะฉะนั้นความร้อนที่สะสมในห้องโดยสารเนี่ยก็จะลดลงจากเทคโนโลยี Cool Max ของเบาะตรงนี้แหละครับ ก่อนที่จะมาถึงคอนโซลกลางครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านไปดูเบาะแถวสองกับเบาะแถวสามก่อนครับ ความกว้างของห้องโดยสารครับ ด้านบนเนี่ยมีแอร์มาให้ทุกที่นั่งเลยครับ แล้วก็มีไฟไฟบนเพดานตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า Ambient Light และ Dome Light ของ ISUZU MU-X สองพันยี่สิบ นะครับ เทียบชั้นได้กับทางของกลุ่มรถยุโรปได้เลยนะครับ มีเฉดสีให้ให้เลือกปรับเปลี่ยน คือทำให้อุณหภูมิภายในของห้องโดยสารเนี่ยนะครับ มันดูแบบเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบนะครับ จะเป็นสีอะไรก็ได้ตรงนี้เลือกได้ แล้วก็นี้ครับ มีปลั๊กสำหรับชาร์จไฟบ้านมาให้ด้วยครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยครับ ข้างๆก็ในกรณีใช้สมาร์ทโฟนนะครับ หรือ iPad อะไรถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่หมด ก็มาเสียบชาร์จได้เช่นเดียวกัน เฉพาะด้านหลังอย่างเดียวนะ มีตัวปลั๊กไฟบ้านแล้วก็มีตัว ยู เอส บี มาให้อีกสองชุด ส่วนเบาะนั่ง เป็น One Touch ครับ พับทีเดียวเขาจะดีดขาล็อกจากตัวพื้นห้องโดยสารขึ้นมาฮะ และเบาะก็จะเด้งขึ้นมาทำให้แถวสามนะครับ เข้าไปได้ง่ายครับ เข้าท่าฮะ ทีนี้ไปดูชุดคอนโซลหน้ากันบ้างครับ คือต้องบอกว่าดีไซน์มาได้เลิศหรูครับ คอนโซลหน้ากับคอนโซลกลางเนี่ยเขาทำไว้ในรูปแบบของเชื่อมต่อเป็นชิ้นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ตกแต่งด้านข้างกับตกแต่งคอนโซลด้วย อันนี้จะเป็นสีเดียวกับเบาะเลยครับ ออกโทนน้ำตาลเหมือนกันครับ เก๋ดีครับ จอกลางเป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับ เชื่อมต่อทั้งตัวระบบนำทางนะครับ ทั้งตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ ตรงนี้เราสามารถเอาแอปพลิเคชันที่อยู่ในสมาร์ทโฟนทั้งสองระบบแล้วฮะ มาแสดงไว้ที่จอจอกลางขนาด สิบ นิ้วตรงนี้ได้ครับ ส่วนของชุดคอนโซลเกียร์ครับ เกียร์น่าสนใจตรงที่ว่า Isuzu ยังคงไว้ซึ่งเกียร์ธรรมดาครับ ซึ่งขณะเดียวกันครับ คู่แข่งเนี่ยเกียร์ธรรมดาไม่หลงเหลืออยู่ในรถของคลาสนี้แล้วนะครับ จะเป็น automatic อย่างเดียว ก็มีให้ทั้งธรรมดา หก speed นะครับ แล้วก็อัตโนมัติ หก speed ในส่วนของอัตโนมัติ หก speed เนี่ย บวกลบที่คันเกียร์มีให้ด้วย รุ่นท็อป Paddle Shift มีมาให้อีกนะครับ Auto Brake Hold ก็มีมาให้ ตัว Hill Start Assist Hill Descent Control มีมาให้ครบ Traction Control มีมาให้หมด Idle Start Stop มีมาให้เหมือนกัน แล้วก็ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเป็นแบบมือหมุนครับ สอง ล้อ สี่ ล้อ High แล้วก็ สี่ ล้อ Low นะครับ นอกจากนี้ครับเขายังมีระบบที่เรียกว่า Launch Terrain Mode นะครับ เป็นการควบคุมการทำงานของเครื่องกับเกียร์ให้มันสัมพันธ์กัน เดี๋ยวเราได้ไปลองขับว่าเป็นยังไง แต่อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ นั่นก็คือตัว cockpit ครับ cockpit เนี่ยตรงกลางนะครับ มีจอเขาเรียกว่าเป็นจอ display นะครับ ที่โชว์รูปแบบของกราฟิกเอาไว้นะครับ ทั้งการใช้งานรถยนต์ ทั้งการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ detail ต่างๆ รวมถึงเปิดปิดฟีเจอร์ต่างๆ ที่กล่าวไว้เนี่ยมีมาให้ครบแล้วก็แสดงอยู่ตรงตัว display ตรงกลางตรงนี้ครับ ส่วนความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์ครับ เป็นทรงกลมขอบโครเมียมเหมือนเดิมอยู่ครับตรงนี้ นอกจากชุดแดชบอร์ดนะครับที่มี กราฟิกอยู่ตรงกลางพวงมาลัยก็น่าสนใจไปไม่น้อยครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นในเรื่องของควบคุมพวกความบันเทิงต่างๆแต่ฝั่งขวาฮะ เป็นเรื่องของ Adaptive Cruise Control แล้วครับรักษาระยะห่างจากคันหน้า เราสามารถตั้งได้เปิดปิดระบบก็ตั้งได้แล้วก็ set up ระบบต่างๆได้จากตรงนี้ครับ ตัว Start นะครับเป็นปุ่มฮะ ดูไฟหน้าจอครับระยิบระยับเลยครับภาพสามมิติที่บอกครับ ตัวจอกราฟิกตรงกลางนี้นะครับโชว์ไว้หลายๆระบบที่กล่าวไว้ครับตรงนี้เราสามารถตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าเป็น step ไปนะครับนอกจากนั้นครับ ระบบขับเคลื่อนก็มีโชว์อยู่ตรงนี้ครับว่าณตอนนี้ครับระบบขับเคลื่อนจะเป็นอยู่ที่ตำแหน่งล้อไหนนะฮะตั้งค่า setup ต่างๆของรถรวมถึงเอเวอเรสต์ต่างๆของการใช้รถมีแสดงไว้หมดครับ ก็หลายสิ่งหลายอย่างครับเครื่องยนต์ครับเป็นสองขนาดนะครับ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ ดีดีไอบลูเพาเวอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร กับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ากับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์ หก speed อย่างที่ว่าไว้ครับช่วงล่างน่าสนใจครับข้างหน้าเป็น double wishbone ครับส่วนข้างหลังนะฮะเขาจะเป็น five link แล้ว คือคุณสมบัติเด่นของ five link เนี่ยในกรณีที่เราอยู่บนพื้นทางเรียบนะครับจะเพิ่มความยึดเกาะถนนเพราะว่าเขาจะดีดล้อเนี่ยให้มันติดพื้นให้มากที่สุดทั้งทั้งสองล้อด้านหลังนะครับ ส่วนในกรณีทางลุยครับ ทำงานเป็นอิสระให้ตัวซ้ายขวาครับเดี๋ยวนี้เราไปลองครับว่าสถานการณ์ต่างๆที่จัดเอาไว้นะครับจะมีการทดสอบในรูปแบบใดบ้างแต่ เชิงเทคนิคแล้วนะครับ ในตัวของเครื่องยนต์เนี่ยเขามีการจัด balance เครื่องยนต์ใหม่ ที่ให้วางไว้บนล้อเลยฮะเพราะฉะนั้นการ control น่าจะดีขึ้นนะครับ ส่วนที่เหลือเป็นยังไงเดี๋ยวไปตามต่อในช่วงของทดสอบครับ เอาละครับเดี๋ยวไปลองขับกันเลยครับกับการสัมผัสครั้งแรกใน ISUZU MU-X สองพันยี่สิบ ครับ station แรกเนี่ยเราจะสร้างความคุ้นเคยกับตัวรถนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของ handling ต่างๆครับเขาแจ้งว่าความเร็วที่ใช้ครับไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับกับรอบๆสนามทดสอบแห่งนี้ครับ ก็เข้ามานั่งใน MU-X สองพันยี่สิบ ครับเบาะนั่งคู่หน้าปรับได้แปดทิศทางไฟฟ้ารวมถึงเทคโนโลยี Coolmax ที่บอกไว้ตอนแรกนะครับในเขาจะช่วยระบายความร้อนออกจากตัวเบาะฮะเพราะฉะนั้นความร้อนในห้องโดยสารก็จะสะสมน้อยลง แล้วก็ที่อยู่ใน MU-X สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ากับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เดี๋ยวเราจะไปลองกันรอบสนามทดสอบแห่งนี้ครับว่าสมรรถนะเครื่องยนต์เป็นยังไง handling ของรถเป็นยังไงนะครับบอกไว้ก่อนว่าช่วงล่างด้านหน้า Double Wishbone กับข้างหลังที่เป็น five Link เนี่ยถูกพัฒนามาใหม่ แล้วเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้จะเป็นไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ เดี๋ยวขอไป test ก่อนครับ ก็ลองกันดูครับ สามจุดศูนย์ ลิตร Blue Power หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ากับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ รอบสนามที่เราจะทดสอบแห่งนี้นะครับ ประมาณ สาม กิโลเศษๆครับ ก็ลองกันดูครับ ไม่อืดนะครับไม่อืดต้องบอกอย่างนี้แต่ว่าในช่วงเปลี่ยนเกียร์เนี่ยยังสัมผัสสัมผัสได้อยู่เกียร์เป็นหก speed คันนี้เป็นเกียร์ automatic ครับแล้วก็นอกจากบวกลบที่ตำแหน่งเกียร์นะครับมี paddle shift ให้ด้วยอันนี้น่าสนใจเมื่อไหร่ก็ตามที่เรดาร์ข้างหน้ารถนะครับตรวจจับเส้นประถนนนะครับแล้วรถกำลังเบนออกนอกเลนนะครับจะมีเสียงเตือนแบบเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมครับก็จะดังเตือนสติให้ผู้ขับขี่ได้รู้ครับว่าตอนนี้รถคุณไม่ได้วิ่งตรงทางนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุในอนาคตอันใกล้ได้ก็ ตกแต่งมันใหม่เส้นทางที่จะพารถไปให้มันถูกต้องครับนี่คือหนึ่งความอัจฉริยะของหนึ่งระบบในอีกหลายๆระบบในเทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส ครับ ที่สังเกตนะครับเมื่อกี้ลองโค้งดูนะครับลองอัตราเร่งดูครับ น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยผมว่าผู้หญิงใช้แจ๋วเลยคือน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หนักมากต้องบอกอย่างนี้ผมจะชอบ feeling พวงมาลัยที่มันจะแน่นกว่านี้นิดนึงแต่ทุกวันนี้ครับ รถประเภทนี้ คุณผู้หญิงใช้กันเยอะรับส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่าทำกิจกรรมที่มันเป็นความอเนกประสงค์นะฮะ คือค่อนข้างจะเหมาะน้ำหนักพวงมาลัยไม่หนักมากต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่ก็ใช่ว่าไอ้ความไม่หนักของเขาจะถูกชดเชยในช่วงฟรีของพวงมาลัยไปไม่ใช่นะฮะพวงมาลัยคมดีครับตรงนี้ ชอบครับคือถ้า feeling ของผมจริงๆเวลาขับเร็วๆเนี่ยผมชอบให้มันแน่นกว่านี้แต่ตัวนี้เขาปรับตามรอบความเร็วนะฮะแต่เนี้ยปรับแล้ว ไม่หนักมากสำหรับพวงมาลัยถือว่าเข้าท่าใช้งานได้ ทุกเพศทุกวัยว่าอย่างนี้ดีกว่าครับเอาละครับตรงนี้ครับเดี๋ยวจะลองในเรื่องของระบบช่วงล่างครับข้างหน้า Double Wishbone กับข้างหลัง Five Link จะทำงานร่วมกันในพื้นที่ที่มัน ขรุขระนะครับจะเป็นยังไงครับคือจริงๆแล้วต้องบอกงี้ Five Link เนี่ยเป็นช่วงล่างอิสระเพราะฉะนั้น MU-X สองพันยี่สิบ เนี่ยช่วงล่างเป็นอิสระทั้งสี่ล้อแล้วนะครับ ไอความอิสระตรงนี้ครับพอมาเจอพื้นผิวแบบนี้ฮะมันซับแรงสั่นสะเทือนได้ค่อนข้างจะดีสังเกตจากตัวรถครับไม่ค่อยสั่นสะเทือนมากแต่ถ้าเกิดว่ามองจากภายนอกเนี่ยช่วงล่างมันทำงานของมันแบบเต็มที่ฮะ แล้วก็ซับแรงสั่นสะเทือนทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยไม่มันเหนื่อยกับสถานการณ์แบบนี้ครับ ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ครับลองในสภาพผิวที่เป็นขรุขระไปแล้วครับทีนี้มาลองในรูปแบบของลาย circuit ดูบ้างครับการให้ตัวของช่วงล่างการสะดิดสะดิ้งของ Five Link เนี่ย พอมาเจอรูปแบบการใช้ความเร็วในโค้งจะเป็นยังไงครับ คือ ในฐานะของผู้ขับขี่ต้องบอกอย่างนี้ครับอาการให้ตัวของรถเนี่ยค่อนข้างจะน้อยผมจับง่ายๆจากสะโพกผมที่มันติดกับเบาะเนี่ยนะครับถ้ารถให้ตัวเยอะหรือรถช่วงล่างที่ นุ่มนวลเกินไปเนี่ยสะโพกมันจะดิ้นไปดิ้นมาอย่างนี้ครับแต่ตอนนี้สะโพกอยู่กับที่นิ่งๆเลยครับ ค่อนข้างจะซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกับ Five Link ที่อยู่ในรถคันนี้นะฮะ ถือว่าโอเคเลยแล้วก็พวงมาลัยเนี่ย น้ำหนัก สำหรับผมนะผมว่าเบาไปนิดนึงแต่ก็ ควบคุมได้ค่อนข้างแม่นยำครับ ใน track circuit แบบเมื่อกี้นี้นะครับ จุดเด่นคือไม่ต้องเหนื่อยมากกับน้ำหนักพวงมาลัยที่มันค่อนข้างเบาแล้วก็คมครับ ไม่ใช่ว่าเบาแต่ว่ามีช่วงฟรีไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ คมขึ้นตรงนี้ครับ คือที่เด็ดของเขาครับ เขาไปใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีของ เอ เว ครับ เอ เว ตรงนี้เนี่ยเขาจะ ทำให้เบาะเนี่ยมันไม่ดิ้นนะฮะคือซับแรงสั่นสะเทือนที่มาจากช่วงล่างที่มาจากเครื่องยนต์มาจากพื้นถนนเบาะช่วยไว้ครับ อีกสองรูปแบบครับการทดสอบครับยังมีรออยู่ข้างนอกครับกับระบบอีกสองระบบของเทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส ครับไปดูกันครับ
หยุดรถมั่นใจ ด้วย Autonomous Emergency Braking ไลฟ์จะบอกว่ามันจะมีเตือนที่เอ็ม
เมื่อกี้ครับที่ท่านผู้ชมเห็นครับเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีของ
ไอ ดีที่หน้าจอแล้วครับว่า
เอ ดี เอ เอสนะครับนั่นก็คือ Forward Collision Warning ครับ
มีคำว่าเบรกเบรก คือ คนขับต้องเบรกที่เป็นการชน
ระบบนี้ครับเบรกให้
forward collision warning นะครับ
เองครับ
อันที่สองจะเตือนว่า brake have activated คือเบรกทำงานที่ autonomous emergency braking นะครับ
คือเป็นการเบรกก่อนการชนนะฮะ จะมีสัญญาณต่างๆเตือนอยู่ที่หน้าจอครับ แล้วก็
มันจะทำงาน
หลังจากนั้น
สองระบบนะครับเมื่อกี้นะครับที่เราที่โชว์ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ
ทำการ Autonomous Braking ครับรถจะเบรกเองก่อนที่จะเกิดการชนนั่นเองครับอีกหนึ่งรูปแบบของการทดสอบในวันนี้ครับ
อันแรกคือเตือนเตือนแล้ว เราเผลอไม่ได้เหยียบเบรก
ต่อไปครับเป็นรูปแบบของ เอ ซี ซี หรือ Adaptive Cruise Control นะครับเขาพิเศษกว่า คู่แข่งในคลาสเดียวกันตรงที่ว่ามี Stop and Go ครับ Stop and Go ทำงานยังไงครับเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังตอนอยู่บนรถครับ ตรงนี้ครับมาอยู่ในรถแล้วครับแล้วก็มาลองนั่งแถวสองกับ station ของ เอ ซี ซี หรือ Adaptive Cruise Control นะครับที่บอกว่าเขาพิเศษตรงที่ว่ามี Stop and Go ด้วย Stop and Go ตรงนี้ฮะทั่วไปแล้วเนี่ยทำงานตั้งแต่ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรจนถึง Top Speed นะครับในส่วนของ เอ ซี ซี แต่ Stop and Go ที่ว่าถ้าข้างหน้าเขาเบรกหยุด รถเราเบรกหยุดตามด้วยและถ้าข้างหน้าเคลื่อนตัวนะครับประมาณไม่เกินสามวินาทีโดยทั่วไปนะครับ เราก็เคลื่อนตัวตามเข้าไปครับอันนี้คือการทำงานกึ่งกึ่ง autopilot แล้วครับที่มาอยู่ใน ISUZU MU-X สองพันยี่สิบ คันนี้ครับเดี๋ยวไปดูการทำงานครับ นี่ฮะเราขับตามคันหน้าอยู่นะครับ ด้วยการล็อกความเร็วอัตโนมัติในรูปแบบของ Adaptive Cruise Control ครับผู้ขับขี่นะครับ Instructor เขาไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับตอนนี้คันหน้าเริ่มชะลอนะครับ แล้วก็ทาง Instructor เขาตั้งระยะห่างรถคันหน้าไว้ ถ้าข้างหน้าเบรกเราก็เบรกตามครับ
ตรงนี้ผมไม่ได้แตะคันเร่งไม่ได้แตะ
นี่นะครับ Instructor อธิบายว่าเขาไม่ได้แตะคันเร่งนะครับ ทางโค้งแค่บังคับตัวพวงมาลัยอย่างเดียวครับ นี่ครับตอนนี้คันหน้าเริ่มเร่งความเร็วนะครับ
เร่งความเร็ว
ผู้ขับขี่ ที่เป็นพี่ instructor ฮะก็ไม่ได้เหยียบคันเร่งครับรถมันก็เร่งไปตามครับ ตรงนี้เงื่อนไขการทำงานมันอยู่อย่างนี้ครับตอนแรกที่เราล็อกความเร็วไว้นะครับสมมุติว่าล็อกไว้ร้อยหนึ่งถ้าคันหน้า shoot ไปร้อยยี่สิบเราจะไม่เร่งไปตามร้อยยี่สิบนะครับมันจะอยู่แค่ร้อยหนึ่งเหมือนเดิม ระยะห่างที่รักษาไว้นะครับเริ่มลดความเร็วลงมาครับ พอคันหน้าหยุดสนิทครับ นี่ฮะ ผู้ขับขี่ไม่ต้องใช้เบรกเลยนะครับเขาเบรกให้ตามแล้วก็ยังอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าถ้าไม่เกินสามวิ Stop and go ครับหยุดให้แล้วก็ไปต่อครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการทดลองขับครั้งแรกของโลกกับ ISUZU MU-X สองพันยี่สิบ ครับสำหรับผมนะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน ISUZU MU-X สองพันยี่สิบ นะครับ เรื่องแรกนั่นคือเทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่าครั้งนี้ Isuzu ไม่กักอะไรเลย เทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าอยู่ใน เอส ยู วี อยู่ในเอ่อ พี พี วี
พี่ฉ่างนะคะ standby ได้เลยนะคะ
ตัว MU-X
พี่ฉ่างไทยรัฐนะคะ
มีครบทุกอย่าง Adaptive Cruise Control มี Stop and Go ให้ด้วยก็คือว่าเป็นเป็นภาคสุดของ Adaptive Cruise Control แล้วกัน เพราะว่าการทำงานของเขาเนี่ยนะครับ คันหน้าเบรกเขาเบรกให้ตาม คันหน้าขับเคลื่อนเขาขับเคลื่อนให้ตามอัตโนมัตินะครับ รวมถึงอีกหลายอย่าง ในส่วนตัวของ forward collision warning ตรงนี้นะฮะ อะไรตัดหน้าก็แล้วแต่เบรกให้เอง แต่มีเงื่อนไขนิดนึง ความเร็วต้องอยู่ในย่านความเร็วประมาณสักเอ่อไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้จะทำงานให้ก็คือเบรกอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัว พี เอ็ม เอ็ม นะครับ หรือตัวตัดการทำงานของเครื่องยนต์อันนี้ดีฮะ ในกรณีที่ว่าเราถอยออกจากซองนะครับ เรดาร์ทำงานใช่ไหมครับ ถ้ามีรถพุ่งเคลื่อนมาเนี่ยเขาตรวจจับเจอ เขาจะตัดการทำงานไม่ให้รถพรวดออกมาจากซองได้ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดี รวมถึงระบบช่วงล่าง วันนี้ได้ลองทั้งพื้นขรุขระ ได้ลองทั้งลาย circuit ได้ลองทั้งในทางตรงนะครับ Five Link เนี่ยเป็นตัวซับแรงสั่นสะเทือนให้กับ body รถครับ คือในกรณีของเขาเนี่ยนะครับ ช่วงล่างทำงาน แต่รถอยู่กับที่ช่วงล่างทำงานอยู่ อันนี้คือซับแรงสั่นสะเทือนได้ทั้งหมด เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดีไอบลูเพาเวอร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ ตอบสนองการใช้งานได้ดีพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด วันนี้ไม่ได้ลองตัวเกียร์ธรรมดาครับ เกียร์ธรรมดาเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะเหลืออยู่ค่ายเดียวแล้วครับ ที่ยังคงไว้ซึ่งเกียร์ธรรมดาอยู่ แบ่งออกมาทั้งหมดเป็น สี่ รุ่นครับ เริ่มสตาร์ทตั้งแต่ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนต้นๆนะฮะ ไปจบอยู่ที่เกือบเกือบล้านหกในรุ่นท็อป ทั้งหมดเนี่ยถือว่าทำมาได้โอเค แล้วก็ Isuzu ตัวใหม่ครับที่เปิดตัวครั้งแรกของโลก ทดสอบครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทยแห่งนี้ครับอลองไปติดตามทางโชว์รูมนะครับว่ารูปแบบของรถโปรโมชั่นเงื่อนไขมีอะไร แต่วันนี้จุดเด่นของเขานอกจากเทคโนโลยี นอกจากสมรรถนะเป็นเรื่องของราคา ก็ขอลาไปก่อนตรงนี้เลยครับกับ AutoMotorThailand ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ที่ AutoMotorThailand รวมถึงเว็บไซต์ Auto World Thailand และ Facebook Page Auto World Thailand ครับ ลาตรงนี้ครับ ฝนมาแล้วครับ สวัสดีครับ